หลายสิบปีที่โบตันเป็นสื่อสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยรสชาติสุขุม จวบจนทุกวันนี้โบตันสดชื่นลึกซึ้งมั่นใจไม่รู้คลาย
ถามจริงเหรอ ทำไมถึงชอบโบตัน
แล้วเคยอมโบตันหรือเปล่าล่ะ
ไม่เคย
ชุ่มคอ
ขอมั่งสิ ขอมั่งนะ
คนที่อมโบตันเขารู้กันว่าชุ่มคอ
โบตัน ชุ่มคอไม่เหมือนใคร สื่อสัมพันธ์ลึกซึ้งโบตันจากส่วนผสมสมุนไพรธรรมชาติให้รสชาติสุขุมชุ่มคอที่ยังคงคุณค่าลึกซึ้งจวบจนทุกวันนี้ โบตันชุ่มคอไม่เหมือนใคร
โบตันตลับใหม่จากส่วนผสมสมุนไพรให้รสชาติสุขุมชุ่มคอ
โบตันชุ่มคอไม่เหมือนใคร
อะไรที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย ถ้าอยู่ไม่ได้นานขนาดเนี้ย เขาต้องทำกันด้วยฝีมือจริงๆ ถึงได้ประทับใจคนมาตลอด คนที่อมโบตันเขารู้กันดี
โบตันคงคุณค่าสมุนไพร ชุ่มคอไม่เหมือนใคร
ไม่อย่างนั้นคงไม่อยู่มานานทุกวันนี้